วันนี้นะครับจะมาประชุมกันในเรื่องการจบปัญหาการแปรงฟันแบบขาดทุนนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือ คุณน้ำครับ เชิญออกครับ
จบ ตัดน้ำออกจากการแปรงฟัน Search แปรงแห้งที่เพจโรงพยาบาล เพจทันตกรรม หรือ Dentiste
วันนี้จะเป็นการเลี้ยงอำลาคุณน้ำ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถอนุญาตให้คุณน้ำเข้ามาได้
แม้แปรงฟันเสร็จแล้วก็ห้ามใช้น้ำเด็ดขาด Search แปรงแห้งที่เพจโรงพยาบาล เพจทันตกรรม หรือ Dentiste
โธ่พี่ฟูอะไรไปเที่ยวกับหนูเถอะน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 ะ
เห็นไหมว่าพี่ทำงานอยู่
โอ้แป๊บเดียวเองอะ
เฮ้ยไปก็ไป
เย
น้ำไม่เคยป้ล่อยให้ฟลูออไรด์ได้ทำงาน Search แปรงแห้งที่เพจโรงพยาบาล เพจทันตกรรม หรือ Dentiste Dentiste Max นวัตกรรมเพื่อการแปรงแห้งเคลือบฟันโดยเฉพาะ ปลอดภัยให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่น โดยไม่ต้องบ้วนน้ำ ระหว่างวัน แบคทีเรียจากคราบพลัคจะสร้างกรดออกมาทำลายผิวฟัน ใช้ Dentiste Max แล้วไม่ต้องบ้วนน้ำ ฟลูออไรด์ช่วยเคลือบปกป้องผิวฟันได้ดีกว่า ยิ่งบ้วนน้ำน้อย ยิ่งได้รับการปกป้องจากฟลูออไรด์แบบเต็ม max ใช้ Dentiste Max ยาสีฟันสูตรแปรงแห้งเคลือบฟัน ให้หมอฟันภูมิใจ